อาต่างขัดเกนอีอาต่างขัดเกนเยกอีอาต่างขัดเกนียกจนอีอาต่างขัดเกนจำนาอีอาต่างขัดเกนจำเตอี อา่างขัดแขนยักขึ้นอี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 เต่กชันเปลี่ยนผ้ไเมนะอีอีออ อีอีโอเคดากะเมคอัพเงาอีဖြစ်ပါတယ်ဒါဆွေนนောင်ထက်သင်ခန်းษาမဘီမဟုတ်တို့ကဒီเมคอัพเงาอีเนี่ยပတ်တည်းတဲ့ဘာလို့ပြောမလဲသင်ခန်းษาษาจอม <li> တွေကိုလိလာရမှာပေါ့เนาะโอเคดาซွေนบီမဟုတ်တို့นောင်ထက်ชั้นษาชั้นสักပြောစကလုံးอติတွေวัจจ์อติတွေเนี่ยจริงๆเปลี่ยน widetilde จ๋ามามั้ย